เนาะช่วงนี้มันค่อนข้างเหนื่อยมากๆเลยครับวันนี้เลยตัดคลิปเมื่อวานนี้เลยตัดคลิปไม่ทันขอโทษด้วย
Welcome to TomAndJerryChase.
เอ้าโอ้โห
A robot mouse is on site.
พออัปเดตทีไรมันชอบไอ้นี่เองตลอดเลย โอ้ยาหายตัวแฮะ มีปิงหน่อยๆนะรู้สึกได้ถึงปิงหน่อยๆ ลงไปไล่เลยดีกว่าครับเสียเวลา โอเคสวยครับ โอเคสวย อ่ะถือว่าเริ่มเกมได้ดีครับแต่ว่ามันมีปิงนิดๆนะค่อนข้างเล่นยากตรงมันมีปิงนิดๆนี่แหละ ไปเลยครับเน้นไวเลย เอ๊ะ
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ยผมนึกว่าผมถือแจกันมานะนี่ <laughs> เฮ้ยอ๋อเอาเรื่องนะเนี่ย เฮ้ยเก่งนะทัฟฟี่เก่งอยู่นะ เอ้ยทัฟฟี่เอาเรื่องทัฟฟี่เอาเรื่อง แต่งานนี้ไม่ได้แล้วครับเมื่อกี้ผมประมาทไปหน่อยเมื่อกี้
They've pushed through a wedge of cheese.
โอเคสวย
A mouse has been rescued. The mice have picked up some cheese.
โอ้โห
A mouse has been rescued.
โอ้โหเกินเอาสวยเรียบร้อย ย้ำได้ครับย้ำได้
Up some cheese.
เล่นห้องนอนได้ครับเล่นห้องนอนได้นี่ เราสามารถจับบินได้ตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีสำหรับตัวสุดท้ายเราเล่นได้เรื่อยๆอยู่แล้ว โอเค เราอย่าเพิ่งรีบจับถ้าจับเดี๋ยวเขาพาราชูทหลบจบเลย
They've pushed through 3 wedges of cheese.
บ๊ายบายปุณวิทย์ครับ ทำไมไม่มาช่วยอ่ะ โอเคจบละ สวัสดีสาคูครับผม อ๋อผมรู้ละ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุวพิษนะคะ
A mouse has been eliminated.
คุณคีดสวัสดีครับ โอ้ยพี่บูมเราไปด้วยกันได้ว่ะ เรามีไม้คทาเหมือนกันเลย สุดยอดสุดยอดแล้วไอ้สองคนนี้มันไม่มีไม้คทา มึงบ่นอะไรมึงบ่นอะไรมึงหุบปากไปดิฮะมึงพิมพ์ดีๆไม่ได้ไหมมึงพิมพ์ skin กูเงินกูเสือกอะไรครับถามจริงกูถามจริง ไงเป็นไงสุดยอดป่ะ ไง <laughs> คือคนพูดอ่ะไม่ใส่ skin ไอคนใส่ skin อ่ะไม่พูด <laughs> ไงของจริงป่ะของจริง <laughs> ของจริงป่ะ <laughs> กูเสียมอ่ะไอ้ตัวเสียมอ่ะเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเราไง
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เงินเรา skin เราอ่ะทำไมอ่ะทำไมเราใส่ไม่ได้อ่ะ นึกออกใช่ป่ะนึกออกนะนึกออกแหละทุกคนต้องเข้าใจ ทุกคนเข้าใจอย่างแน่นอน
The cat is on site.
เอาละด้วยพลังแห่ง skin นะพี่บูมน่าจะแตกคนแรกผมมั่นใจผมไปละ skin น้ำแข็งของราชาเซิร์ฟจีนเอเดียมีเอฟเฟกต์เกาะแล้วจริงเหรอโอ้แย่ว่ะ เซิร์ฟเอเชียนี่มันแย่ใช่ไหม <laughs> แมวตัวนี้มันจูง่ายใช่ไหมเลย เอาละไออาร์ตถึงเวลามึงโชว์เทพละแมวกำลังจะไปฆ่ามึงละอาร์ต โอ้สีก้อนเลยเว้ย สวัสดีเมอร์ลินครับวันศุกร์นะเมอร์ลินโปเกมอนไอ้แมวมันเปลี่ยนใจว่ะแม่งมากระทืบเราแทน <laughs> สวัสดีครับ อ้าวทูซิโร่ AFK ไอ้ทูซิโร่ เอายังอ๋อมันเป็นสูตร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  น่าจะเกาะ skill ใช่ใช่ใช่เกาะ skill ครับแต่ว่าของเซิร์ฟ เอเชียไม่มีเลยอะ
Move out and grab the cheese.
งงมากมากมาก ก็ไม่เป็นไรเกมมันทำมาอย่างนั้นนะเนาะ โอ้ดีไปดีไปดีไป
A mouse has been caught.
เอาทูซิโร่โอ้ยอาร์ตเอ้ย ลำบากกูอีกแล้ว ว่ากูเองกูเอง เฮ้
A mouse has been tied to a rocket.
พี่เองอ่ะพี่เองพี่เองหลบไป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 
A mouse has been rescued.
เฮ้ย แมวไม่โซนว่ะเฮ้ยแมวมันคนดีจังว่ะโอ้ my god ดีนะแมวแม่งมองไม่เห็น แมวกำลังขึ้นไปเด้อบอกก่อนเด้อ ไป มีแต่ของดีทั้งนั้นแถวเนี้ยอย่างสูตรบอกเลย โอ้โหโอ้โห
You're done for, little mouse.
โอ้โหอย่างสุด นี่แบบระเบิดตู้มเดียวได้เลยเนี่ยกำแพงแตกในครั้งเดียวอ่ะอาร์ตมึงกวนตีนกูป่ะ โอ้โหยาเยอะมากอาร์ตมาเอายาดิอาร์ตมาเอายาดิ โอ้ย อาร์ตมึงขยันแปลงร่างเกินไปป่ะฮะ แม่งแปลงร่างทั้งเกมเลยมึงนี่ ฮ่าสวย สวยน้องพี่สวยมากสวยมากอ๋อ
You're done for, little.
เยี่ยม พี่บูมกลัวเสียเกาะแหละใช่ไหมอ๋อ กะแบบเอาให้ตายอ่ะ เฮ้ยตายจริง กระต่าย <laughs> ไอ้กระต่ายตายจริงผมบอกเลย โอเคเรายัดกระต่าย3เลยทุกคนดันไวไงโอ้ยยังอีกไกลอีกไกล จริงๆจังหวะนี้พี่บูมไม่จำเป็นต้องวางธงฟ้าก็ได้ครับเอาไว้แมวใกล้ๆมาถึงค่อยวางฟ้าก็ได้ ถ้าไม่ชัวร์หา
A wedge of cheese has been pushed through.
ตำแหน่งแมวไม่เจอก็วางม่วงก่อนก็ได้ครับ แต่อย่างเงี้ยจริงๆเราไม่ต้องวางม่วงก็ได้เพราะว่าไออาร์ตมันหาตำแหน่งแมวให้อยู่ไงพี่ก็แบบเก็บธงไว้แล้วก็เดี๋ยวรอวางสีฟ้าตอนที่แมวมันเข้ามาใกล้อะไรเงี้ย แต่ยังแมวหายเงี้ยเราก็วางแล้วก็บอกเนี่ยทูซิโร่อยู่แถวทูซิโร่นะ
Pushed through.
ไปแล้วแมวไปแล้วเงี้ย เงี้ยโอ้ คุณบอกโอ้พี่สับสนว่ะพี่แก่แล้วเฟรมเอาแบบง่ายๆได้ไหม งั้นก็ตามใจพี่เลยครับนี่เป็นไงผมแบบโอ้โหอ่านใจพี่ชายผมรู้ใจสุดยอด พี่บอกไม่พูดอะไรเลย เฮ้ยพี่เองโอ้โหสุดยอดนะครับนี่ข้อหาบ่นเรื่อง skin โดนไป1ดอก บอกเลยจุกๆผมอยากทำใจกันฟ้าโอ้โหแม่งเหมือนเกมได้ยินอ่ะ เฮ้ยแล้วธงสีแดงมาไงวะ <laughs> กระต่าย กระต่ายไม่ได้ใส่ของเลย โอ้กว่าจะหาของใส่เสร็จนะผมว่ากำแพงพังพอดีเอาไปโยนเลยดีกว่าไป ตึงๆที่รักสวัสดีครับ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ